สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคน มากินข้าวเช้ากันเด้อพี่น้อง นี่เผาป่าเผาป่า มีผักแกมน้ำจิ้มรสเด็ดตำบักหุ่ง ส้มหมู พอดีรถกับเขามันเหลือตอนเดียวป่ะ มันเหลือตอนเดียว
ข้าวเหนียว
แล้วก็
ข้าวโพด
ข้าวปุ้น นะ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องข้าวเช้าเด้อเนี่ย เกือบ10 โมงแล้ววะ มาแซ่บๆมากินฮอดบ้านบ่พี่น้องกินฮอดบ้านบ่ <laughs>
แม่เป็นข้าวเจ้า
มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ อันนี้ข้าวเช้า
แม่
มีปลาเผาตำบักหุ่ง
จะกินบ่
แน่แล้วก็ส้มหมู กินฮอดบ้านบ่กินฮอดบ้านบ่
จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วจิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว
กินฮอดบ้านกันบ่ สุดยอดแล้วพี่น้อง อาหารบ้านเฮา กินพร้อมหน้าพร้อมตา <laughs>
แซ่บหลาย
แซ่บหลายกินหลายแซ่บหลายกินน้อยแซ่บน้อย
อือหือ
แม่ลืมลอกไว้ตั้งแต่มีแล้ว
อืม แต่มันเย็นแล้วแม่นบ่
ลืมลอกไว้เออเดี๋ยวแม่จ้ำให้
หนูจะเอาแบบไหนหนูเอาข้าวเหนียวเหรอ
กินพร้อมหน้า
มันจะจ้ำกับ
แล้วแม่ก็จ้ำ
พร้อมตากันพี่น้อง
เกลือ ร้อน
มีซ้ำนี่แหละครอบครัวข่อย
เหลือ ว่าเป็นหยัง
แซ่บแซ่บแซ่บ ได้การได้ตำบักหุ่งแล้ว
อาหารหลัก พ่อแม่ เอ้ยพวกว่า ยาแก้วแน่นอน
อันนี้เขาเอิ้นผักยัง
ผักไชยา ผักไชยา
ผักไชยา บ้านเจ้าก็เอิ้นผักไชยาบ่
ผักผงชูรสบ้านค่อยอะ
บ้านนั้น
ว่า
ผักผงชูรส
ผักผงชูรสเนี่ยนะ
มากินข้าว
เนี่ยยอดมันอะ
ไม่ได้ไป
ยอดสดๆอะ
เขาคือเอิ้นผักผงชูรส
ผักไชยามันนัวมันแซ่บ
ไม่ได้ไป
อ๋อมันนัว
เป็นยาด้วยนะ
มันคือใบมันนี่ไหม
จ้าจ้าจ้า
ต้านมะเร็ง
เด้อพี่น้องกินนำกันแซ่บๆถ่ายยาวๆเลยถึงได้
ไปยากมายาก
อรรถรสในการรับชม
ไปยากมายาก
ลูกสาวกินน้ำในขันพี่น้อง
กินข้าวอยู่ ใช่ไหม
ไฟแม่เขาก็เอิ่นไปฟ้อน
กินน้ำในขัน <laughs>
โบราณ
กินน้ำในขัน ฮะ
จะเอือก
สะเอือ ลูกสะอึก
เขามาเอิ่นไปฟ้อนแห่
ลูกสะอึกบ่ ฮะ
ข้าวเนี่ย
ข้าวเลย
ไปฟ้อนไถงานกฐินน่ะ
ส่งข้อความ
เอองานกฐินตาเนียงบ้านอ้อม
วัดใด
แกส่งมาให้ก็รูปก็เต็มเลย
แกบอกให้แม่อันแต่งตัวไปฟ้อนอ้อมหันก็เลยว่าคนหลาย
ได้พี่น้อง
บอกช้า
แกบอกให้ไปเดี๋ยวนี้กับท่าน
อะไร
ไปก่อนมัน
ถ่ายคลิปอยู่
แต่ระหว่างเมื่อวาน
กินผักด้วยนะลูก กินผักด้วย
ผักไหม
FC ดูหนูอยู่ ดูหนูกินข้าว
ดูหนูคนเก่งบอกแต่
ข้าว
กินข้าวกินน้ำ
กินน้ำในขัน
น้ำยกเอา จะอึกเหรอ
เพราะว่าเขาสะอึก <coughs> หนูสะอึกว่ะ โอ้ จีดจานเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อปลาสดๆพี่น้อง
แซ่บ
โลจักบาทบุปลาบ้านเท่ากันได
โล80
โล80 บาท ได้กันได้กัน
อ้อมบอกให้ไปกินนะ
คำนี้ก็แล้วเศร้าคาบนึงแล้วพี่น้อง มื้อนี้บุญกฐิน
มัดทุกบ้านเลย
เพื่อนก็เอื้อนผู้นี้ก็โทรมาเอื้อน
อ๋อ ปลา
มีโอกาสอะ
มื้อนั้นน้ำจิ้มไข่อู้อร่อยสุดยอดเลยน้ำจิ้มไข่อ่ะ
คนอยู่ต่างจังหวัด มีโอกาสกลับบ้านกลับช่องนะมากินข้าวนำพ่อนำแม่ พอมีแห้ง
แซ่บหลายหลาย พูดสิแซ่บหลาย
แซ่บบ่ลูก
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แม่จะนี่ ไหน แม่ โอ้จ้างมัน
แซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง คุยบ่แม่นแล้วแลง แล้วครับ
กินอีกวะ
ยอด เหมาะแม่แม่ บ้านเฮาอิหยังก็แล้ว กินนั่นกินนี่ก็แล้ว ผักมีหญ้าข้างบ้านก็กิน
มีแต่หน้าบ้านมีแต่ผักริมรั้ว
ผักริมรั้ว ผักริมรั้วนั่นเลย
ผักปลอดสาร
ผักปลอดสาร
แม่นหมดเลย
ผักริมรั้ว
นั่นดิ
หน่อไม้ไร่บ่ ถ้าไปเอาอีกนะ
แซ่บ
เอาไปเอาหน่อไม้ไร่มากินนี่ กินผักผงชูรสก่อน อิหยังวะ เอิ้นบ่คือกันวะ
ผักไชยา
ผักไชยา
ไชยา
มันเจ้า
บ้านเอิ้นผักผงชูรส
ผักผงชูรส
มันแซ่บเด้
ข่อยนึกว่าใบมัน เมียบ้ามันเก็บใบมันมาให้กูกินวะ โอ้ ได้การเลย
บ่ฮู้เรื่องไปถามกินนำแม่แต่เช้าพุ่น มันน่ะสิเอาหัวมันกินได้พุ่นน่ะ หัวเราะลูกหัวเราะ
ว่าต้นมันเนาะ
มันจะว่ามันต้นมันสำปะหลัง
มันบ่แม่นต้นมันหรอก
ผักเขาหายาก
ผักไชยา ผักผงชูรส แจ๋วเลย แซ่บเนาะ
แซ่บไหมน้ำตาล
แซ่บปะ
แซ่บบ่
แซ่บหลายๆ
แซ่บแห้ง
หลายฮัน
กินน้ำในขัน
น้ำเขาหมด
น้ำเขาเบิดนั่น
น้ำหมดขัน
กินน้ำในขัน ปวดจับ
ของแซ่บบ่กินเลยบ่
บ่กินแม่กินบ่
นี่อันนี้เนี่ย
บ่ ของแซ่บบ่
ก้านมันก็หวาน
โอ้ยเขาผัดเขาแกงใส่ปลาป๋องแกงส้ม เขากินนั่นนั่นล่ะคือจังกินดีแท้ๆเนาะแนวมัก
กินแต่ใบไหม
กินใบมันคือดวง
ยอดอ่อนเนี่ย
นี่อะไร
เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆมา
นี่เขาไปแกงเขาไปแกงใส่ปลากระป๋องตำพริกปลาย่างใส่แกง
กินหลายๆก่อนได้มีแห้งไปแห้งกฐิน จักสิได้เมาขึ้นได้แห้งก่อนบ่ฮู้คือกัน <laughs> มื้อนี้เจ้าขึ้นนึ่งข้าวจื้นแท้วะ
เข้ามาบัดเนาะ
ฮะ
ลืมแจ
ลืมแซ่ ข้าวจื้นไหม
เขาเลยเอิ้นเข้ามาบัด <laughs> เซน้ำอุ่น15 นาทีก็มานึ่งกับผมน้ำใส่ สูตรคนที่ลืมเข้าลืมมาเข้าอย่างเมื่อคืนนะ
จำไว้เด้อว่าติ จำไว้ผู้ใดสิมาเขาสูตรนี่ก็จำไว้โลด ตำรักเขาต้องมาไว้ทั้งคืน
น้ำอุ่น 15 นาที แล้วก็เอามานึ่งนึ่งเสร็จแล้วก็ คนกันให้มันเข้ากันแล้วก็พรมน้ำใส่
เอาน้ำใส่อีก ยาของมันจะได้สูตรลูกไผ่นี่ล่ะ
น้ำใส่อีกหน่อย
ครับ
น้ำก็จะเจีย
จวดขนาดหัวหน้า
ตามันเป็นวงกลม
ตาปลา
คือเผ็ดแท้ละบัด
ตามันอยู่ หนูจะกินเหรอ ตาปลาเหรอหนูจะกินตาปลาเหรอ
จ้ะกินได้ เนี่ยยาให้หมดแล้ว
น่านเห็นไหม มีกลางมั้ยมีกลางมั้ย
ไม่เป็นก้าวมันจะชิม
มันห่อนมันโอ้ยเย็น แซ่บ มันบ่ แล้วก็จะเอาเขาใส่ ต้องกินตั้งไห้ก่อน
เออกินเรื่องไห้
แซ่บอะไร
แซ่บละ
แซ่บได้
ข้าวเต็มมือของแซ่บ
เอาออกมาก็ได้ลูกถ้าหนูไม่กินก็เอาทิ้งมันกินก้างไหมมันกลับ เออน่ะ ถ้าหนูไม่กิน กินไม่ได้ก็เอาทิ้งเนาะ ยำให้แดก น่ะ
ดูอันนี้มันหายเลย
มันหาย
ตาโบเลย
ตาโบเลย
หนูกินตาปลา
ตาโบเลย
ตาโบ
ข้าวเสร็จ
ปลาตาโบ
ครับผม
<laughs> โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ
มันสิเฮ็ดล้นปลาร้าให้กินจักมื้ออยู่
กระทงวัด
ล้นปลาร้าแบบไทยโคราชใส่กะทิ
ล้นปลาร้า
เขาเออล้นปลาร้า
เฮ็ดให้มันกินได้บ่เคยเฮ็ดกินบ่เคยกิน
เออ
บ่ฮู้จักล้นปลาร้า
เออล้นปลาร้าไทยโคราชให้กินอยู่ หลุนขายประจำไทยโคราชเขาให้ ปลาร้าหลุนนี่แหละ
อิ่มตัวบาดนี่
เด็กกินพริกไม่ได้
ใส่ฮอดกะทิมันนี่เลย
กินซ้ำนี่ล่ะเขา
กินพริกไม่ได้
คือยอดกินยอดกินได้หลายอยู่ อิ่มแล้วข่อย จวด
กินข้าวใช้เวลาคราวเดียว มากินเหล้ามาสั่น 3-4 ชั่วโมง
ว่า เออ